สวัสดีทุกคนครับ ผิดแผนไปหมดเลยวันนี้ จะมาตีหมาย เจอหมายไว้ เว้นไม่แค่วันเดียวนะเขาทุบนาไปแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูนานี้ครับผิดแผนหมดเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเรา ช่วงนี้เขากำลังทำนานะครับ เรามา เจอวันเนี้ยปุ๊บอีกวันนึงเขาอาจจะทุบนาก็ได้นะครับ ก็เลย พลาดไปเลย เจอปลามกับลูกปลาดีมากนะครับ มาดูไว้ แต่ว่าไม่ได้ตีนะครับเขาทุบไปหมดแล้ว น้ำขุ่นหมดเลย เสียดายมากเลย มาครับ เนี่ยหมายที่ผมเจอไว้ครับเขากำลังทุบอยู่ แต่ว่าอันนี้มันเป็นหมายใกล้เคียงกันนะครับ ตรงข้ามมาเนี่ยฝั่งเนี่ยคนละฝั่งกันอันนู้นก็ทุบเนี่ยกำลังทุบนะครับ เขาน่าจะทุบไปเมื่อวานแล้ววันนี้น่าจะน่าจะถ่ายแบบรอวานนะเสียดายมากครับขี่รถผ่านแล้วมันมีลูกปลากันมันมีกันลูกปลาอยู่ครับ แล้วก็ตั้งใจจะมาตีด้วย ตอนนี้ก็เนี่ยครับผมขับรถมาค่อนข้างไกลเลยนะครับออกเพิ่งออกมานะครับหมายแรกเลยเนี่ยขับรถวิ่งมายาวเลย ประมาณสักสามสิบ กว่ากิโลนะครับ ก็มีตัวนะครับตี ค่อนข้างยังไงอะกอช้าๆเลยครับน้ำมันขุ่น เห็นเงียบๆก็มีตัวนะครับเป็นร่อง ร่องตรงนี้ครับ ร่องเล็กครับมันต่อจาก ต่อจากคลองนะครับคลองพวกนี้ครับจะเป็นคลองน้ำขึ้นน้ำลงพอน้ำมันลงปุ๊บเนี่ย ปลามันก็จะลงตามแล้วน้ำมันขึ้นปลามันดันขึ้นมาข้างหน้าเนี่ย หมายที่ไม่น่ามีตัวนะครับ สวยเลย เป็นยางครับผม ก็นะครับฝาก ผลงาน ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะลงผลงานห่างๆหน่อย บางทีก็ได้มาก็บางทีก็แบ่งมาสองวันแล้วก็ลงบางทีวันเดียวก็ลง ลงไปคลิปยาวครับให้น้าดูกันแบบให้ชื่นใจเลยเพราะว่า จะไม่ได้ลงคลิปสั้นแล้วก็จะลงน้อยๆหน่อย ก็ฝากเหยื่อนะครับผมนี่ครับฝาก support เหยื่อนะครับผม เม่นยางแคะในค่ายบัลลัวหนักเจ็ดกรัมนะครับยาว สามจุดเจ็ด น้ำหนักดีตีไกลแน่นอน รับประกันเลยครับผม มีตัวเป็นดอย สุดยอด เดี๋ยวผมเดี๋ยวลุยต่อเนาะเราตอนนี้ลม ลมแรงๆอ่ะ ลมแรงไม่กลัวกลัวไม่มีปางเดี๋ยว
ไปยืนฝั่งนู้นดีกว่า
เดี๋ยวพี่ ไอ้เท่าเดิมเลย แค่ หมายแบบเงียบๆนะหมายไม่ได้มีตัวนะครับ โอ้ น้ำนิดเดียวนะ ปลามันจะขึ้นตอนมาตอนฝนตกอ่ะ ไอ้อ้วนเลย โอ้ย ปลาแซงงามเนาะ ก่อช้าๆนะครับช่องต่อจากท่อนะต่อจากนะครับร่องหล่อเล็กๆครับ ไม่ยางแค่อีกแล้วครับผม สองไซส์สวยๆเลยสองตัวสวยๆเลยตัวที่สองครับของหมาย ก็มาไกลก็ถือว่าสองตัวก็ถือว่าคุ้มนะ กับมาได้เยอะนะครับได้งัด แต่ว่ามีว่าไม่ผิดหวังครับเม่นยางแค่นะครับขอแค่อมนะครับ วัดปลาติดง่ายครับกอจะช้าแล้วก็ ปลากัดง่ายผม คันที่งัดก็เป็นคันแอร์เกียร์ครับผมไทเทเนียมอยู่ที่เวทอยู่ที่สิบยี่สิบยาวหกฟุตแปดครับผมคันท่อนเดียว เบาใช้ดีครับผม โอเคครับผมฝากเกียร์ด้วย จ้า เมื่อกี้ปลาไล่ตะขาบมา หายไปเลย ตรงนี้แหละ หายไปไหนปลาตะขาบ ไฟไม่ต้องพูดถึง ไฟพอกันเลยนะครับ มันจะเล็กแต่ว่าไม่เล็ก มันมีไล่ๆอยู่ครับเห็นคลื่นเลยครับน้ำมันตื้น เวลาปั๊มโดนน้ำนี่เห็นเลย เม่นยางแค่สีเดิมมันไม่ได้เปลี่ยนนะครับ หน่วยที่สามนะครับเอาเรื่องครับหมายเล็กๆครับผม ไม่ว่ามันไม่มีคนตกหรือเปล่าแต่ก็น่าจะมีคนตกแหละแต่ว่าบางทีหมายคนมองข้ามไง ฝากเยอะครับผม ใช้ง่ายใช้ดีครับผมกอช้า รับประกันเลยครับ การันตีคุณภาพจากน้าบอล เทสมากับมือครับผมแล้วก็มีนานๆที่ในกลุ่ม ใช้กันทีได้ปลาเป็นกระมังใหญ่ครับใครยังไม่เคยลองก็ฝากนะครับผม ใครมีผลงานก็เอาไปฝาก ฝากเอาไปลงในกลุ่มครับผม เดี๋ยวผม สุดยอด โอเคครับผมก็เดี๋ยวย้ายหมายดีกว่าครับเพราะว่า ได้มาแค่สามตัวใหม่ เจ้าถิ่นด้วยครับไม่ใช่มันมีเจ้าถิ่นมีเด็กน้อยตกอยู่
ได้อีกอย่าง
<laughs> ยังครับ
<laughs> ได้สักสองสามตัวพอนะ
ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายหมายแล้วนะครับเพราะว่า ได้กันมาสามตัวใหม่เดียวเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับหมายเดียวสามตัวเนี่ยเพราะว่ามา ที่ผมตั้งใจมามัน ตรงนี้เขาทุบนะครับ เขาทุบหมดแล้ว เสียดาย น้ำสวยเลยพอดีน้ำแม่น้ำน่าจะลงแห้งครับน้ำก็เลยลงไวก็เลยไม่ได้นั้นไม่ได้ตีแล้วเขาทำนาด้วยเดี๋ยวผมไปหาที่ตีใหม่ดีกว่า ไป เจอต้นไม้ที่มันแบบเล็กๆนะครับลองหยอดดูเผื่อจะฟุกๆน้ำมันใสมากเลย คือถ้ามีตัวก็น่าจะ น่าจะไม่รอดนะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนดูฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยเดินเข้า โคตรน่ามีตัว ไม่น่ากัดนะ งานก็หว่านข้าวไปแล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ย ปลากัดลูกปลานี่วะหวานเลย ปลาลูกปลาอยู่กลางน้ำนี่เนาะ
ที่อะไรเป็นฟอง
หืม
อ่ะ
ปลากัด
แกไม่รู้หรอกมันจะกัดตั้งแต่แรกแล้ว มันเป็นฟองขุ่นๆตั้งแต่แรก
ไม่ได้ดูนะดูไม่ทัน ไปดูไอ้ตรงว่านะมันมีปลากัดลูกปลาตรงว่าทีนึงแต่ว่ามันไม่ไม่อยากเดินเข้าไปนะครับเพราะว่ามันเป็นซอยคล้ายๆแบบ มีบ้านคนเราไม่คุ้นเคยอ่ะ ตีเข้าที่ตีได้นะ โอ้ย หลุดออกมาจาก body เม่นยางแคระสีดำครับผม ถ้ามีตัวก็กัดเอาไป ใหม่ตอนนี้คือที่ผมมาเจอว่าน้ำมัน ปกติน้ำมันจะเยอะมากเลยแล้วก็ น้ำตกท้องนาแล้วมิดเกือบมิดข้าวเขาน่าจะขายออกแล้ว ปลาน่าจะขึ้นมาตอน ตอนฝนตกอ่ะเก็บผม ก็จะเก็บไปนะครับตัวเล็ก แต่ว่า ไซส์ก็โอเคอยู่ เม่นยางแคระครับผมสีดำ สุดยอด ผมจะ ผมไม่ได้โม้นะหมายที่แบบ ไม่ค่อยมีคนตียังมีคนตกปากเบ็ดหรือตกปากกระช่องครับ เห็นปะมีเขียดอยู่ ปากเบ็ดนะครับ ผมจะบอกว่าบางทีนะครับ เจ้าถิ่นอาจจะรู้ดีครับว่ามี มันจะมีตัวแล้วไม่มีนะครับแต่ว่า บางคนคนพื้นที่แบบ ที่มาไกลๆอ่ะ ขี่รถผ่านหมดนะบางทีก็บางทีมันมีตัวแต่ว่าบางทีอาจจะไม่กัดหรือว่าจะกัด ไม่ว่ากันครับผมต้องลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวมันไม่ได้ดูได้ เดี๋ยวมีคนมาปักเกณฑ์นะคิดดู เป็นช่องน้ำไหล เกิดปลากัดจะไปแย่งปลาเขาล่ะ หืม ที่ผมเดินเข้าไปปั๊บกัดกันแล้วเนาะ แมว ต้องมีปลานะมัน น้ำเขาเปิด ไหลลงลงคลองใหญ่นะครับปลามันน่าจะขึ้นมาได้แต่ว่า จะชอบเนี่ยเขาชอบแบบเนี้ย จะหาตัวยากหน่อยถ้าไม่เห็นขึ้นน้ำจะหาตัวยากแต่ที่ร่อง ดูเขียด ดูเขียดลอยโอ้ยละเลี้ยวละเลี้ยวเลย เขียดลอย ถ้าน้ำ เขาน่าจะเพิ่งไข่น้ำนะครับถ้าปกติน้ำมันไม่ไหลอะปลามันน่าจะกัดง่ายอันนี้น้ำมันไหลผมก็ไม่รู้มันจะกัดหรือเปล่านะ น้ำไหลไม่ค่อย work ครับพอนะครับตีปักไปคันนึงเคลียร์ผมเดี๋ยวย้ายหมายดีกว่า อันเล็กผมจอดดูกันเล่นๆมีคนปัก เฮ้ย อะไร รถมันขึ้นน้ำไปไหน โอ้ รถมาใส่ตัวอีก หลบไม่ทันนะครับหันหน้าหนีเลย คือสังเกตนะ คืออันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนะครับถ้าเราเหยื่อมาแล้วหลบไม่ทันนะครับ หันหน้าหลบไปก่อนนะครับ โดนกล้องไม่ใช่โดนกล้องโดนกระเป๋าครับ ว่าแต่กระเป๋าเลย มันน่าจะพอมีตัวอยู่ครับตอนขี่รถลงมาครับ มันมีตัวเนี้ยตัวหนึ่งลอยแล้วก็ลงไป ตีนอันนี้ก็ย้ำๆนะครับเอาจนได้ กัดเป็นเม่นยางนะครับก็ ผมจะกลับบ้านแล้วนะครับอันนี้ผมเข้ามาเก็บของ แล้วเจอปลามันลอยครับเลย ลองหัวดู ก็มีติดงานนะครับติดธุระติดส่งของ นี่ครับกัดเป็น เม่นยางครับ กัด มันขึ้นว่ากัดแบบโฉบๆเลยนะครับ ไซส์ไม่ค่อยโตอะไร ก็เนี่ยครับฝากผลงานนะครับวันนี้ก็ผมตั้งใจมาตีหมายเดียวเลย เขาดันทุบนาแบบ ไวมากอ่ะเห็นไว้วันหนึ่งเว้นได้แค่วันเดียวแล้วก็ทุบนา ดียังได้ตัวเถิบไปอีกนานะครับ ก็เนี่ยครับใครที่อยากใช้เหยื่อในค่ายบอลลัวนะครับก็มีวางขายตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะทั่วประเทศแล้วก็ตามพวกแอป Shopee Lazada อะไรเงี้ยมีหมดเลยแล้วก็มีตามออนไลน์แบบร้านค้าเอามาขายนะครับ ลองหาดูนะครับทั้งเพจ บอลลัวก็ก็มีขายนะครับแต่ว่าค่าส่งสี่สิบบาท โอเคครับผมก็เนี่ยครับใครที่อยากลองนะครับ สำหรับคนที่เคยใช้แล้วก็น่าจะแบบมีช่องทางในการซื้อนะครับ ก็ฝากนะครับผม เม่นยางครับผม กับปลานาปลาคลองใช้ได้หมดครับตัวนี้ มีร่องการสว่างในตัวนะครับ แล้วก็ เรื่องการวัดปลานะครับสับมันติดครับผมวัดปลาติดง่ายมาก ลองดูครับผม โอเคผมก็เก็บของกลับบ้านแล้วก็ ลานเท่านี้ครับผม ติดธุระด่วน สุดยอด